มีคนไข้เนี่ยแชทเข้ามาในไลฟ์เขาชอบถามว่าเนี่ยหนูใช้ครีมรักษาฝ้ารู้สึกว่าทำไมฝ้ามันชัดขึ้นคำถามยอดฮิตซึ่งวังรู้ว่าป้าก็เจอคำถามแบบนี้เยอะก็เลยอยากจะเอาเนี้ยมาแชร์
เป็นคำถามคอมมอนเลย เราจะบอกเสมอว่าฝ้ากระคุณจะชัดขึ้นนะ เพราะมันเป็นความจริง แต่ความจริงนั้นน่ะเข้าใจไม่หมด ทีนี้ไอ้บางคนที่มันมีจุดกระแผ่นฝ้าซ่อนอยู่ในหน้าที่หมอง อันเนี้ยคือปัญหาเราเห็นปั๊บต้องรีบบอกเลยนะว่า ต่อไปหน้าคุณจะขาวขึ้นนะ แต่จะมีคนทักขึ้นว่า หมูนี่ทำไมเป็นกระชัดฝ้าชัด เพราะเขาไม่ได้มองพื้นผิวหน้าที่มันขาวขึ้น ไปมองจุดกระกับแผ่นฝ้าที่มันเห็นชัด ซึ่งมันเข้มกว่าพื้นผิวปกติมันก็เลยเห็นชัดขึ้นแค่นั้นเอง
ผิว อ่ะฮะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือว่าสมมติว่าเราเป็นฝ้าทางหน้าใช่ไหมครับเราก็อาจจะทาเนี่ยตัวฝ้าเช้าหรือ whitening cream อะทางหน้ารอบนึงเสร็จแล้วเราก็ทาอันเนี้ยย้ำตรงบริเวณที่มันเป็นฝ้าหนาๆอีกสักครั้งหนึ่งแค่เนี้ยมันก็จะปรับพื้นผิวหน้าทางหน้าแล้วแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยทำไมฝ้ามันหนาขึ้นนะครับนี่แหละคือประเด็นจริงๆมันจะมีเทคนิคนึงที่ป้าจะพูดเสมอว่าให้ถ่ายรูปหน้าตัวเองไว้ใช่ไหม
ถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อนใช้เนี่ยควรจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วพอใช้ไปแล้วสักเดือนหนึ่งถ่ายรูปเปรียบเทียบดูมันจะเห็นชัด
จะได้รู้